ยังดีกว่า
สวัสดี
อะไรวะ อะไรวะ เดินมาถึงก็
ว่าปวดขี้ขี้ก่อนเลย
มันมองหน้ามันมีกระเพก
เห็น
มานี่
มาถึงก็รู้
ของกูเห็นแล้ว
เอากระเป๋าไปวางไว้ตรงนู้นก่อนไหม
ของกูพัดอ่ะ
50 บาท
อุ้ย ให้ไม่เอาผีเสื้อมาหล่อนะ
ร้อน น้องร้อนน้องร้อน
น้องบอกตอนไหนน้องกินทำอะไรอยู่ร้อนเลยล่ะ
ทำไมต้อง
ความชัดของกล้องอยู่ที่ใด
โอ้รถใหญ่มาก ไปคันนี้ไปคันนี้ใช่ป่ะ
อ๋อเป็นไปคันนี้เป็นมาขึ้นเลย
ก่อนเลยก่อนเลย
พี่ครับจอดขึ้นรับ
ต่อศิลปินอยู่นี่ค่ะ พี่เอ๋อยู่ตรงนู้นไงไปสวัสดีพี่เอ๋ก็มาบอลไม่ได้
เป็นอยากรู้ว่าคนนั้นคือใครอ่ะที่ว่าเป็น มีเป็นหญิงกับแพรวมาแล้ว
คนนั้นคืออะไรพูดมาให้จบ
คนที่ อะไรนะพ่อของ
ใครนะใครนะใครนะฮัลโหล
คนนั้น
อ๋อน้องคนที่อุ้มเมื่อวันนั้น
เขาคือใคร
ไม่เขาคนน่ะเดินแถวนั้นแล้วลูกเขาน่ารักก็เลยเล่น
เขาเข็นลูกเขามาสามรอบเจอเขาสามรอบ
เจอเขาสามรอบก็เลยเล่นด้วย
อุ้มน้องที
อยากจะเจอไง
น้องน่ารัก เคลลี่เคลลี่
ผมไม่เจอเขาอีก
ชื่ออะไรนะเฮนรี่